กระแสแฟชั่นไม่สามารถใช้กับการออกกำลังกายได้ เพราะไม่มีคำว่าตกยุคสำหรับการออกกำลังกาย
ถ้าคุณอยากฟิตได้เวลาของ Fit Minutes 9 นาทีแห่งสุขภาพที่จะวัดใจคุณ วันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ cardio การออกกำลังกายแบบ cardio แตกต่างจากแอโรบิกอย่างไรครับพี่ต้น
โอเคครับในโซนของ cardio เนี่ยก็จะมีความหนักกว่านะครับเปอร์เซ็นต์ของการฝึกเนี่ยจะอยู่ประมาณ 75-85%
เหนื่อยกว่าแอโรบิก การที่มันเหนื่อยกว่ามันดียังไงพี่ต้น
โอเคถ้าเกิดในเรื่องของตัวแอโรบิกเนี่ยตัววัตถุประสงค์หลักมันอาจจะเน้นเรื่องการควบคุมน้ำหนักเรื่องการเผาผลาญนะครับของพลังงานตัวนี้จะเน้นเรื่องของการพัฒนาของระบบหัวใจระบบไหลเวียนแล้วก็ปอดที่ดีขึ้น
เราจัดอะไรพิเศษให้กับแฟนของ Fit Minutes ครับ
แน่นอนครับก็คงเป็นเรื่องของความซับซ้อนที่มากขึ้น
ว้าว
กับการใช้ส่วนล่างที่มากขึ้น
อ่าฮะ
ครับ
การซับซ้อนมากขึ้นดียังไงครับพี่ต้น
มันก็จะทำให้ระบบความท้าทายของร่างกายที่มากขึ้นแล้วก็ความที่บางอย่างที่สิ่งที่เราไม่เคยชินมีการพัฒนาขึ้น
ต้องถามตัวแทนของ
เข้าประเด็น
beginner น้องขิมหน้ายิ้มแบบรอเลยอะตื่นเต้นอยู่ใช่ไหม
หน้ายิ้ม <laughs> ตื่นเต้นค่ะพี่บ๊วยตื่นเต้นมาก
อยากจะได้อะไรจาก9 นาทีที่วัดใจเราครับ
คือต้องบอกว่าปกติจะเล่นพวกแอโรบิกค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาออกส่วนบนดูบ้างว่าเราจะเป็นยังไง จะไหวไหม
อยากจะลองดูเลยใช่ไหมแอโรบิกจาก 40 นาทีที่เราลองในค่ลาส
ใช่ ใช ค่ะ
เหลือ 9 นาทีมันจะเป็นยังไงเอาละครับถ้าพร้อมแล้ว 9 นาทีแห่งสุขภาพที่จะวัดใจคุณ Fit Minutes ถ้าพร้อมแล้วส่งเสียงดังไปออกกำลังกายกันเลยเย้
เย้ Fit Minutes จับเวลา
มา
อ้าวเตรียม footwork นิดนึงมือมา สลับ สลับ
ทำไมเราต้องจำลองวิธีการ ออกกำลังกายเหมือนต่อยมวยด้วยครับพี่ต้น
สลับ อ้าวเพราะมันวันนี้ของเราจะเป็นท่าต่อยมวยใช่ไหมแล้วเราก็เน้นทั้งส่วนบนส่วนล่างนะครับให้มีการทำงานร่วมกันมาไล่สลับ มา สลับ ครั้งหนึ่ง โอเคเท้าไขว้มา ส้นเท้ามาส้นเท้า
มา
โอเคแยกเท้า ยืดย่อค้างไว้นิดนึง
ฮึบ โอเคนี่ตึงมันจะได้อะไรพี่นี่ยืดอะไร
เรายืดทั้งขาด้านในแล้วก็หลังนะครับ
ครับผม
ขาเหยียดยืดเท้าซ้ายเปิด มือประคอง แขนยืดขึ้น ยืดค้างไว้ย่างค้างไว้ สลับเปลี่ยน มือประคองเหยียดยืด
โอ้ตึงดีจังเลย มา
ขึ้นมา
ไกลแล้ว เตรียมตัวครับ
หมุนไหล่เอาพร้อมเราเริ่มก่อนนะครับมาซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายมาฮึบ ด้านข้าง ด้านข้างมา ออกมาตรงๆออกมาตรงๆนิดนึงตรงๆตรงๆตรง
เฮ้ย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 
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชกตรงๆชกตรงๆก้าวด้วยก้าวด้วยเร็ว
เฮ้ย
เร่งหน่อยได้แล้วลงย่อนิดนึง ลงย่อนิดนึงย่อนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย่อนิดนึง
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ มาอีก
ย่อย่อย่
ย่อหน่อย
ย่อย่อ
ก้าวเท้า
ย่อย่อ
ใช่ ฮึบ
ย่อมากๆได้เลยพี่ต้น
รอบสุดท้ายขาสะโพกทำงานมากขึ้นมา โอเค อยู่กับที่เตรียมตาม นะครับฮุก นะครับใช้โค้ง ไปข้างสลับกันฮึบ ฮึบ
เฮ้ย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 
ฮึบ
บิดเอวช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วฮึบทั้งตัวทั้งตัว มา ฮึบมาฮึบมาไม่พอ นิดนึง นิดนึง สองรอบ รอบเดียว
เฮ้ย
โอเคเปลี่ยน ดู ดึง มาย้ำย้ำดึง ฮึบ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 ดึงฮึบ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 ดึง มามามาฮึบดึง2 1 1ลง2 1 1ลง2 1 1ลงนิดนึง
หนึ่ง
เฮ้ย รอบเดียว เอาเข่า รั่วขึ้น
เฮ้ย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 
ขึ้นอีก
โอ้โห
ขึ้นอีก ไม่พอไม่พอมา มา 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 มาอีกมาอีกมา
ท่านี้ได้อะไรพี่ต้น
ฮะ
ท่านี้ได้อะไร
เน้นสะโพกหน้าท้องขา
โอ้โห
มา4 3 2 1แล้ว
โอ้โห
เคลื่อนที่ไหมมา มา เอ้า
โอ้โห
1 2 3มา
สุดยอด เหมือนไม่เหนื่อยแต่มันเหนื่อย
ย่อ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  ออกมาหน่อย ย่อด้วยย่อด้วย1 2 3ไป ใช่ ฮึบ มา ไม่พอเฮ้ย เฮ้ยสองเที่ยว เที่ยวเดียว เอา ฮุก ฮุกทั้งตัวทั้งตัว ใช้โค้งปลายข้างใช้โค้งปลายข้างใช้โค้งปลายข้างมา นิดนึง
อันนี้ได้อะไรพี่ต้น
นิดนึง
ยิ่งบิดได้อะไรฮะยิ่งบิด
ลำตัวสะโพก นะฮะใช้มากขึ้นหลังใช้มากขึ้น นิดนึง เน้นๆเหมือนชก หมดแรงยังเข็มเร็ว
ยังมีแรงค่ะ
ขิมเงียบไปเลย
เฮ้ย
ขอเสียงขิมหน่อยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย รอบเดียว อ้าวมา สลับข้างอย่าลืมโอ้ย ย้ำย้ำ ย้ำมา สองจังหวะหนึ่งจังหวะหมุนสองจังหวะหนึ่งจังหวะหมุน สองจังหวะหนึ่งจังหวะหมุน สองจังหวะหนึ่งจังหวะหมุนไม่พอ เฮ้ย ไม่พอ เฮ้ยไม่พอ
เฮีย
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่พอ หมุน หนึ่งหนึ่ง หมุนสองสองหนึ่ง หมุน สองสองหนึ่ง หมุนอีก หมุนเยี่ยม หมุนมา หนึ่ง เดี๋ยวก็ นะครับสำหรับ beginner แค่งอตัวพอดึงตัวไปด้านข้างดึงตัวไปด้านข้างกลับมา สี่เที่ยวสี่เที่ยว เพื่อ ดึงมา สองเที่ยว เที่ยวเดียว โอเคเขารั่วรั่วรั่วมา
เฮ้ย
ลงคอด้วยลงคอมา
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
ลงคอหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงมาลงคอ
เฮ้ย
ลงคออีก
เฮ้ย เฮ้ย
อีก
เฮ้ยเฮ้ยขอเปลี่ยนเป็นหัวพี่ได้ไหม
อีก อีก
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นแรงแรง
เฮ้ย
แรงอีกแรงอีกแรงอีก
โอ้โหเหนื่อย
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
จะนักมวยเลย
เฮ้ย
เข้าใจนักมวยเลย
สี่ สามสองเอาเฮ้ยมาฮึบฮึบไป ใช่
เข้าใจนักมวยเลย
ย้ำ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  ย้ำย้ำเอาหน่อยย้ำย้ำมา ย้ำเร็ว มา เฮ้ยเร็ว มา เร็ว มา เร็ว มา เร็ว เฮ้ย ไป เอาหน่อยชกมา
เฮ้ย
ไป ชกมา ออกแรงหน่อยโอ้ยเบาจังเลยชกชกชก มา เฮ้ยไป เอา พร้อมเฮ้ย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 ใช้โค้งปลายข้าง ปลายข้างมา มา มาอย่าหยุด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 
นิดเดียวครับนิดเดียวครับ
อย่าหยุด อย่าหยุด
ผมก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
หนักหน่อยหนักหน่อย
ผมเหนื่อยมากเลยครับ
ไอ้นี่เขาเรียกเบา หนักหน่อย ทิ้งทั้งตัวทิ้งตัวหลับเลยหลับ มา
ผมก็เหนื่อยครับคุณผู้ชมครับ
ฮึบ เน้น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 ดี มา มาเฮ้ยฮึบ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 สองรอบ
โอ้ย สุดยอด
รอบเดียวเอาย้ำย้ำ ดึงสลับ ย้ำ ดึงสลับหนึ่ง ลง เปลี่ยนข้าง ดึง มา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  ดึง
มันไหนออกก่อน
มา
หลบมันนั้นนะครับ
งอใช่
บัดขวาก่อนซ้ายขวาหลบบัดขวาซ้ายซ้ายก่อน
มา ดึง มา ดึง
โอ้ไม่พากไม่ไหวแล้ว
มา ดึงสองรอบมา ดึง มา รอบเดียว เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย โอเคเขา มา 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 มาขึ้นอีกขึ้นอีก
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นอีกขึ้นอีกสี่เที่ยว 4 3 2แล้วอะไร
เอ้ย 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 เอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนมา
เอ้ย เอ้ย
มา
เอ้ย
มามา
ทีมซ้ายบอกทีมซ้ายบอกทีมซ้ายบอกโดดพร้อมกัน
มา มา 4 3 2พร้อมโดด โอเค ค่อยๆเบาลง หายใจเข้าลึกๆแขนเหยียดยืด โอ้ยลดแขนลง
การ
แขนเหยียดยืด
ที่เรา warm down cool down แบบนี้ครับ มันสำคัญไหมครับ
สำคัญครับ เราค่อยๆคืนสภาพร่างกายให้ใกล้เคียงกับสภาวะปกติ
ทำไมเราไม่หยุดไปเลยครับ
ถ้าอยู่ไปเลยเริ่มจะกลับไปเลี้ยงส่วนสำคัญไม่ทันนะค่อยๆชะลอนะครับโอ้ย เหยียดยืด
ขิมเงียบเลย เป็นไงครับขิม
เออ หมดพลังไปเยอะเลยค่ะ
ยืดหน่อยครับช้าๆ
คิดเลยไหมว่ามันจะ burn ได้ดี
โหไม่คิดว่าจะสุดๆขนาดนี้ค่ะ
สลับ
คิดไหมว่า9 นาทีมันจะสุดๆขนาดนี้
โหตอนแรกไม่คิดนะพี่บวยพอได้ออกจริงๆนี่สุดยอด
ก้มตัวลง เท้าแยกก้มค้างไว้ค้างไว้
โอ้เหงื่อมา สุดยอด
นะครับมือประคอง ขยับเท้าเข้ามา โอเคเหยียดยืด
สุดยอด
เรียบร้อยแล้วครับมา
หมดเวลา Fit Minutes ครับ
โอ้โห
แค่9 นาที9 นาที9 นาทีนี้จะพิสูจน์ใจคุณ สุดยอดครับ คุณทำได้ผมเชื่อมั่นเพราะว่าบ๊วยทำได้คุณก็ทำได้ครับ